หน้าที่พระก็คงจะต้องสอนให้มีการปล่อยวาง สอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น เพราะคนเราทุกวันนี้มีความทุกข์ เพราะความยึดถือหรือแบกของหนัก ถือภาระที่หนักเอาไว้ จึงทำให้มีความทุกข์ แล้วก็หาทางที่จะวางไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการปล่อยวางเพื่อการไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เราก็มีความเข้าใจว่า เราจะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ต่อไป แม้แต่ร่างกายของเราก็คิดว่าจะต้องอยู่นาน อันที่จริงแล้วร่างกายสังขารของคนเรา ก็ดี คนอื่นแม้แต่ตัวเราก็ต้องมีวันเสื่อมสลาย แม้แต่ทรัพย์สมบัติที่เรามี เราก็เป็นเจ้าของชั่วคราว อย่างที่กล่าวอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นคนไม่ควรไปยึดถือว่าร่างกายนั้นเสื่อม จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไป เพราะเราจะต้องไปได้สิ่งใหม่ ย้ายบ้านย้ายภพภูมิใหม่ก็ไปมีร่างกายใหม่ เรามีทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ มีเรือกสวนไร่นา มีเพื่อนมีพ้อง เราทำความดีตายไปแล้วมันมีมากกว่านี้ ร่างกายก็จะหล่อหรือสวยกว่านี้ มีความคงทนกว่านี้ หรือที่ทาง ที่เรียกว่าวิมานก็มีมากกว่านี้สวยวิจิตรพิสดาร แม้แต่เพื่อนพ้องคนที่รู้จัก เราก็จะต้องพากันอพยพไปสู่โลกใหม่ เหตุนั้นเราจะต้องมีความตระหนัก มีความระมัดระวัง มีความเกรงกลัวเรื่องความตายความพลัดพราก เพราะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ ในเช้าสายบ่ายเย็น ฉะนั้นโยมอย่าไปทุกข์กับสิ่งที่เรามีอยู่ให้มาก อย่าไปยึดอยู่กับสิ่งต่างๆที่เรามีเราเป็น เพราะจะทำให้เราเป็นทุกข์ต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราตายไปแล้วไปอยู่บนสวรรค์ ก็ยังไม่พ้นอีกจะต้องกลับมาสู่โลกมนุษย์ ใครทำกรรมไม่ดีกลับมาก็จะต้องเสวยกรรมไม่ดี ใครทำดีไว้เกิดมาก็จะเป็นผู้ที่มีรูปสมบัติ คุณสมบัติทรัพย์สมบัติมากมาย เหตุนั้นอย่าประมาทอย่ามัวทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างเดียว เพราะมันมีความพลัดพรากเกิดอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับดวงอาทิตย์ เมื่อตั้งขึ้นแล้วก็มีวันที่จะต้อง บ่ายคล้อย หรือต้องตกจมดินลงไป ชีวิตเราเหมือนกันก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกนานแสนนาน เหตุนั้น เราจะต้องเผชิญหน้ากับความแก่ความเจ็บและความตายอยู่คนเดียว ในแต่ละวันในแต่ละวินาที เราก็จะต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายวันใดวันหนึ่ง ฉะนั้นจงใช้ชีวิตเราเนี่ย ให้มีความสุขให้คุ้มค่ากับที่เราเกิดมา